ก็ถ้าแดงสิงห์ป่าซุงยังไม่ถูกจับอะไรจะเกิดขึ้นในเมืองชล ยากที่จะหาคำตอบฝีมือเขาขนาดไหนไม่มีใครรู้แต่เขาคือผู้ถล่มกำนันแสวง นักฆ่าค่าตัวแพงที่ฆ่าอภิมหาเจ้าพ่อเมืองชลจนเละตุ้มเป๊ะเรื่องราวของกลุ่มอิทธิพลมืดที่สร้างความเกลียวกล่าว จนชื่อเสียงกระชอนวงการเจ้าพ่อยุทธจักรแดนเถื่อนในดินแดนเขตท้องที่ป่าสงวนของอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีถ้าเอ่ยชื่อสิงห์ป่าซุงไม่มีใครรู้จักเป็นไม่มี เพราะชื่อเสียงในด้านลบนั้นมันมีมานานกว่า 20 ปีที่ผ่านมาแล้วและเรื่องราวที่เราจะนำมาเสนอดังต่อไปนี้นั่นคือสกู๊ปข่าวนักฆ่ามหากาฬแดงสิงห์ป่าซุงแห่งอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีที่จนมุมตำรวจบ้านบึงโดนตะครุบตัวดำเนินคดีในข้อหาหลายคดีหลายท้องที่ รวมทั้งสังหารพันตำรวจตรีธานีมีบุญอดีตสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองเมื่อเดือนสิงหาคม 2522 นั้น จากการพลิกแฟ้มอาชญากรรมของกรมตำรวจพบว่าแดงสิงห์ป่าซุงเป็นลูกชายทายาทในสิงห์แซ่หลีเจ้าพ่อเจ้าของฉายาสิงห์ป่าซุงอันเป็นที่คลั่งคล้ามของชาวเมืองชลในอดีตในสิงห์แซ่หลีเจ้าพ่อผู้ก่อกำเนิดฉายาสิงห์ป่าซุงผู้นี้สร้างชื่อเสียงฐานะอำนาจและการเงินของตนจนเป็นเจ้าพ่อตัวเอกคนหนึ่งของเมืองชล ชื่อเสียงของเขานั้นมีมาก่อนอภิมหาเจ้าพ่อเมืองชลบุรีก็ถ้าสองเจ้าพ่อยังไม่ตาย เหตุการณ์ในเมืองชลคงสนุกมากกว่านี้ และอาจจะเป็นยุคแห่งการแย่งชิงอำนาจก็เป็นได้เพราะเป็นธรรมดาอยู่เองที่เสือสองตัวย่อมอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้แต่เผอิญธรรมชาติได้ทำหน้าที่ของมันอย่างสัตย์ซื่อ เพราะเมื่อปลายปี 2520 เจ้าพ่อสิงห์ป่าซุง ถูกแก๊งมือปืนด้วยกันลอบสังหารอีกไม่นานต่อมา อภิมหาเจ้าพ่อเมืองชลบุรีก็ถูกลอบสังหารดับดิ้นตามกันไป สิงห์แซ่หลีเจ้าพ่อผู้เป็นปฐมกำเนิดฉายาสิงห์ป่าซุงเขาเป็นคนจีนอพยพ นักสู้ตาชั้นเดียวแต่หลักการต่อสู้ของเขามันรุนแรงและชอบใช้ความรุนแรงเข้าตัดสินปัญหาเสมอมาทุกวันทุกคืนในสิงห์มักแต่คิดจะต้องการสร้างชื่อเสียงและฐานอำนาจของการมีอิทธิพลอยู่ตลอดเวลาจนในปัจจุบันในสิงห์ได้มีที่ดินครอบครองเป็นกรรมสิทธิ์ที่บริเวณบ้านคลองกำซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่ของอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองถึง10,000 ไร่ และที่ดินดังกล่าวที่ในสิงห์ครอบครองนี้ได้มีเขตติดต่ออยู่กับพื้นที่ของคนอื่นอีกหลายรายซึ่งแต่ละรายนี้ในสิงห์ ก็ได้พยายามฮุบมาไว้เป็นของตนทุกวิถีทาง ถ้าหากมีโอกาสซึ่งในระยะหลังต่อมา เมื่อบรรดาบุตรชายหญิงของในสิงห์ซึ่งใน10 คนนั้น มีบุตรเป็นชายถึง6คน ได้เติบโตขึ้นมาตามลำดับ การทำไร่ของครอบครัวในเสงก็เริ่มเจริญรุดขึ้นไปเรื่อยๆพร้อมกับชื่อเสียงในด้านของอิทธิพลเพราะแม้แต่ทางเข้าออกภายในไร่ของในเสงนั้นจะเขียนป้ายประกาศห้ามบุคคลไม่ว่าจะเป็นใครเข้าออกถ้าไม่เชื่อหากเกิดอันตรายใดๆเกิดขึ้นทางไร่ของนายเสง จะไม่มีการรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น ภายในไร่ของนายเสงจะมีบรรดาพวกคนงานที่ทำตัวเป็นมือปืนคอยเดินถืออาวุธสงครามหลากชนิดเดินสลับกัน ให้คนอื่นได้เห็นเป็นประจำ และภายในไร่ของนายเสงนั้นเอง ด้านหน้าจะมีการปลูกพืชไร่บังหน้าไว้เท่านั้นแต่ภายในซึ่งห่างลึกเข้าไปนายเสงและบรรดาลูกชาย จะทำการตัดไม้ทำลายป่า แล้วนำไม้ออกมาจำหน่ายจนสร้างฐานะจากคนที่ไม่มีอะไรเลยอยู่ในขั้นเศรษฐีได้โดยใช้เวลาไม่นานนัก โดยไม้ดังกล่าวจะตัดออกมาเป็นท่อนใหญ่ๆซึ่งเขาเรียกว่าตัดเป็นท่อนซุง ด้วยการตัดไม้ทำลายป่านี้เองที่ต่อมาได้กลายเป็นฉายาของนายเสงว่า เป็นเจ้าพ่อป่าหรือเจ้าพ่อสิงห์ป่าซุงมานับตั้งแต่นั้นโดยรถที่ใช้บรรทุกไม้ออกมาจากป่านั้น จะเขียนป้ายติดอยู่บนหลังคาหน้ารถทุกคันว่าสิงห์ป่าซุงซึ่งชื่อนี้เองที่สร้างความหวาดหวั่นให้แก่ทุกคนที่มองเห็นชื่อ แม้แต่เจ้าหน้าที่ของทางการบางกลุ่มที่ไม่อยากยุ่งหรือต่อแย่ด้วย จึงเท่ากับเป็นการส่งเสริมให้อำนาจอิทธิพลมืดทะยานถีบตัวเองขึ้นสูงกว่าเดิมหลายเท่าตัว คนงานจากภาคอีสานคนแล้วคนเล่าที่เก็บเสื้อผ้ามาจากบ้านเกิดเดินทางมาหางานทำ ต้องมีอันถูกกวาดต้อนทยอยส่งเข้าไปภายในไร่อย่างรู้เท่าไม่ถึงการว่าถ้าหากเข้าไปแล้วจะไม่มีโอกาสได้ย้อนกลับออกมาได้อีกจะต้องทำงานและมีความเป็นอยู่ดุจทาสจนมีหลายคนที่ได้รับรู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในไร่นี้ต่างพากันขนานนามว่า เป็นค่ายอเวจีเพราะบรรดาคนงานมีจำนวนหลายร้อยหรืออาจจะเป็นพันคนก็ว่าได้ จะต้องทำงานเพื่อแลกกับค่าอาหารเพียงอย่างเดียวถ้าหากทำงานแล้ว พูดถึงเรื่องเงินทองที่จะได้รับก็จะถูกทำร้ายต่างๆนานาและถ้าหากมีใครไม่ยอมทำงาน ก็จะถูกทุบหัวหมกป่าเสียเลย บางรายถูกลูกสมุนของเจ้าพ่อสิงห์ป่าซุงกระทำกันอย่างต่อหน้าต่อตา เพื่อให้ทุกคนเกิดความหวาดกลัวจะได้ไม่ต้องพูดกันให้มากความถ้ายอมทำก็ไม่ตายแต่ถ้าไม่ยอมทำก็ตายลูกเดียวด้วยเหตุนี้เอง ที่บรรดาคนงานหลายคนต่างก็พยายามหาช่องทางหลบหนีจากค่ายแห่งนี้แต่หลายคนที่พยายามก็จะถูกฆ่าหมกป่าตายที่เป็นส่วนมาก แต่ก็มีบางรายที่สามารถหลุดเล็ดรอดออกมาได้นำความเข้าแจ้งและร้องเรียนแก่เจ้าหน้าที่บ้านเมืองแต่ในสมัยนั้นบารมีของเจ้าพ่อสิงห์ป่าซุงกำลังอยู่ในยุคเฟื่องฟูสุดขีดจึงทำให้มือของเจ้าหน้าที่บางนายเอื้อมเข้าไปไม่ถึงแต่ต่อมาในระยะที่เจ้าหน้าที่พอจะรู้ความในของภายในค่ายอเวจีแห่งนี้ว่าเป็นอย่างไรแล้วก็ทำให้วงการภายในไร่แห่งนี้เริ่มมีความเคลื่อนไหวขึ้นมาอีกครั้งด้วยการยินยอมจ่ายเงินเป็นค่าแรงให้กับบรรดาคนงาน หรือเมื่อได้รับเงินแล้วจะไม่อยากทำงานก็ได้ จะไปเลยก็มีรถนำส่งให้ถึงถนนใหญ่แต่คนงานที่เบิกเงินแล้วลาออกไม่อยากทำงานนี้เองจะถูกสมุนเจ้าพ่อทำการดักปล้นกลางทางถ้าใครไม่ยอมก็จะถูกฆ่าทิ้งเสียเลยเมื่อมีเจ้าหน้าที่ไปสอบสวนก็มักจะลงความเห็นว่า ถูกโจรปล้นฆ่าชิงทรัพย์ที่เป็นส่วนมากและเหตุการณ์ดังที่กล่าวมานี้ ได้เกิดเป็นข่าวทางหน้าหนังสือพิมพ์บ่อยครั้ง กระทั่งต่อมาความโด่งดังของค่ายอเวจีกลางป่านี้ได้กระจายไปทั่วภายในเขตของกองกำกับการตำรวจภูธร2ชลบุรีเจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้พยายามสืบเสาะหาข้อเท็จจริงของเรื่องดังกล่าวกระทั่งต่อมาก็ได้มาถึงยุคของพันตำรวจตรีธานีมีบุญ ได้ถูกส่งมาให้ดำรงตำแหน่งเป็นสารวัตรสถานีตำรวจภูธรปลวกแดง เมื่อมารับตำแหน่ง ก็ได้ทราบเหตุการณ์ในค่ายอเวจีของเจ้าพ่อสิงห์ป่าซุงดังนั้นหลังจากได้รับการร้องเรียนบ่อยครั้งเข้า ก็นำกำลังตำรวจเข้าบุกตรวจค้นภายในไร่ดังกล่าวทำการยึดของผิดกฎหมายและจับกุมบุคคลที่กระทำความผิดกฎหมายดำเนินคดีหลายราย ซึ่งมีทั้งสมุนพรรคพวกและบุตรของนายสิงห์จึงสร้างความไม่พอใจให้เกิดขึ้นแก่นายสิงห์เจ้าพ่อสิงห์ป่าซุงเป็นอย่างยิ่งโดยหาว่าพันตำรวจตรีธานีกลั่นแกล้งโดยร่วมมือกับบุคคลในเขตพื้นที่ติดต่อกับเขตของนายสิงห์เป็นสายและให้ความร่วมมือด้วยโดยนายสิงห์ก็คิดว่าพันตำรวจตรีธานีนั้นก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ต้องการครอบครองพื้นที่ในเขตที่ดินป่าสงวนอีกคนจึงได้พยายามหาทางกลั่นแกล้งดังนั้นเมื่อเจ้าพ่อสิงห์ป่าซุงเกิดความแค้นในตัวของพันตำรวจตรีธานีและผู้ครอบครองพื้นที่ใกล้ๆกับเจ้าพ่อที่ร่วมมือกันเพื่อทำลายและลบล้างอิทธิพลของตนเองแล้วนายสิงห์จึงได้พยายามอบรมบรรดาลูกชายทุกคนให้เกลียดชังพันตำรวจตรีธานี โดยในครั้งแรกได้มีการร้องเรียนกล่าวหาพันตำรวจตรีธานีผ่านหน้าหนังสือพิมพ์เป็นประจำอยู่เสมอซึ่งเรื่องนี้พันตำรวจตรีธานีก็รู้ตัวดีมาตลอดดังนั้นจึงทำให้เกิดรอยแค้นกันขึ้นนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เมื่อต่างฝ่ายต่างก็ระวังภัยกันมาตลอดถ้าใครพลาดก็ต้องตายซึ่งในการนี้นั้นก็ได้มีลูกชายของนายเสงบางคนได้ถูกฆ่าตายนายเสงเกิดความคลั่งแค้นใจไปอย่างมาก ถึงประกาศก้องว่า ลูกชายของตนมีหลายคนใครจะยิงเท่าไหร่ก็ไม่มีวันตายหมดได้หรอกแต่ต่อมาจุดจบของเจ้าพ่อสิงห์ป่าซุงก็มาถึง เมื่อวันที่ 20 ธันวาคม 2520 ในเวลาก่อนเที่ยงวันขณะที่นายสิงห์เจ้าพ่อสิงห์ป่าซุงไปจ่ายกับข้าวในตลาดหัวกุญแจ เพื่อนำไปเลี้ยงคนงานในไร่ที่คลองกำ ได้ถูกคนร้ายใช้อาวุธปืนขนาด 11 มม. ยิงจนถึงแก่ความตายกลางตลาด เหตุเกิดอยู่ในเขตรับผิดชอบของสถานีตำรวจภูธรอำเภอบ้านบึงสาเหตุการถูกฆ่าตายของนายเสงนั้นมาจากเรื่องการล้างแค้นที่ค้างเก่าหลายเรื่องจนเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งไม่แน่ใจว่าความตายของนายสิงห์เจ้าพ่อสิงห์ป่าซุงนั้นมาจากเรื่องอะไรกันแน่ เพราะนายสิงห์ขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ได้ก่อกรรมทำเข็ญให้แก่หลายคนมาแล้วดังนั้นเรื่องแก้แค้นการตายของเจ้าพ่อจึงตกเป็นของนายปรีชาหรือแดงแซ่หลีหรือที่หลายคนให้ฉายาเขาว่าแดงสิงห์ป่าซุงซึ่งต่อมาได้มีประวัติอันร้ายกาจร่วมกับพวกก่อการอันเหี้ยมเกรียม จนมีประวัติอยู่ในแฟ้มอาชญากรรมของตำรวจแต่นายแดงเป็นคนฉลาดและมีหัวคิดหลักแหลมเพราะอดีตเคยเป็นนักเรียนเรียนที่ประเทศฟิลิปปินส์มาหลายปีความผิดแต่ละครั้งที่ก่อขึ้นก็ไม่มีหลักฐานให้ตำรวจได้เห็นแม้สักครั้งหรือแม้แต่กระทั่งรูปถ่ายติดประวัติอาชญากรรมดังนั้นนายแดงจึงรอดมือตำรวจมานานนับเกือบ10 ปี เมื่อนายเสงถูกมือปืนบุกยิงตายกลางตลาดหัวกุญแจและตำรวจก็ไม่สามารถยืนยันว่าใครเป็นมือปืนแต่แท้ที่จริงแล้ว มือปืนที่ยิงเจ้าพ่อสิงห์ป่าซุงตายนั้นคือกลุ่มของกำนันแสวงกำนันตำบลเกษตรสุวรรณอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีซึ่งสนิทสนมกับพันตำรวจตรีธานีจึงทำให้แดงสิงห์ป่าซุงคิดเลยเถิดว่าผู้บงการสังหารพ่อของตนตาย นั่นคือพันตำรวจตรีธานีดังนั้นแดงสิงห์ป่าซุง จึงจ้องหาโอกาสล้างแค้นให้พ่อของตนมาตลอด จนกระทั่งพันตำรวจตรีธานีได้ย้ายไปเป็นสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจอำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยองจึงถูกยิงตายมีนายประสิทธิ์แซ่เละพี่ชายแดงสิงห์ป่าซุงร่วมวางแผนกันที่ร้านสอประสิทธิ์ซึ่งขายของเบตเตอร์เลตของนายประสิทธิ์ในเขตอำเภอเมืองชลบุรีงานนี้นายประสิทธิ์พี่ชายแดงสิงห์ป่าซุงจ้าง 80,000 บาท ในระยะหลังนี้เอง หลังจากต้นตระกูลสิงห์ป่าซุงถูกฆ่าตายไปแล้วชื่อเสียงและบารมีต่างๆก็ตกอยู่ในกำมือของนายปรีชาหรือแดงสิงห์ป่าซุง ซึ่งแม้จะยังเป็นเด็กที่มีอายุน้อยก็ตามแต่ในเรื่องชื่อเสียงกลับกระชอนไปไกลเกินตัว เพราะต่อมานายปรีชา ได้เข้าไปสนิทสนมกับกลุ่มของทายาทอภิมหาเจ้าพ่อชลบุรีและกลุ่มของนักการค้าของเถื่อนหลายรายที่อยู่ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองชลบุรีและอำเภอพนัสนิคม พร้อมทั้งมีบุคคลอีกหลายระดับได้เข้าร่วมเป็นพรรคพวกด้วยซึ่งรวมทั้งนายต้อยวินัยสุขแสวงที่ได้ชื่อว่ามือปืนหน้าหยกที่ถูกฆ่าตายไปแล้วเมื่อปี 2527 นอกจากนี้ยังมีนายอำนาจมาลัยรักหรือที่รู้จักกันดีว่าเล็กหมื่นจิตมือปืนร้อยศพที่มีประวัติอันร้ายกาจเข้าสังกัดด้วย แต่ปรากฏว่าประวัติของสองมือปืนที่กล่าวมานี้ว่าร้ายกาจแล้ว แต่ยังไม่ร้ายกาจเท่าแดงสิงห์ป่าซุงคนนี้ ก่อนแดงสิงห์ป่าซุงจะถูกจับกุมตัวนั้นมีความสนิทสนมชอบพอกับทายาทอภิมหาเจ้าพ่อชลบุรีเนื่องจากมีศัตรูคนเดียวกันนั่นคือกำนันแสวงเพราะทายาทอภิมหาเจ้าพ่อเชื่อว่ากำนันแสวงมีส่วนสังหารพ่อของตนจึงได้วางแผนร่วมกับแดงสิงห์ป่าซุงสังหารเสียเมื่อเดือนมกราคม 2527 งานนี้แดงสิงห์ป่าซุงสวมไหมพรมถักปิดบังใบหน้าอยู่ตลอดนั่งอยู่ท้ายรถปิกอัพทำหน้าที่มือปืนผู้ยิงทั้งนี้แดงสิงห์ป่าซุงคนพรรคพวกร่วมอาสาสมัครฆ่ากำนันแสวงไม่ต่ำกว่า5 คนขณะกำนันกลับจากบ่อนชนไก่ในอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีภายหลังจากทายาทอภิมหาเจ้าพ่อ ถูกเด็ดชีพไปอีกคนแล้ว แดงสิงห์ป่าซุงก็ฉายเดี่ยวมาตลอด อยู่ไม่เป็นที่เป็นทางแต่ก็เข้าออกเมืองชลอยู่บ่อยครั้งตำรวจเองก็ไม่ฉงนใจทั้งที่มีหมายจับแต่ไม่มีใครเคยเห็นหน้าเขามาก่อน หากเขายังไม่ถูกจับก็ไม่แน่ว่าเขาอาจจะเป็นผู้สร้างข่าวใหญ่ถล่มเจ้าพ่อผู้เกรียงไกรที่ยืนผงาดอยู่ในขณะนี้ก็ได้ ฝีมือของแดงสิงห์ป่าซุงจะขนาดไหนนั้นไม่มีใครรู้แต่ทว่ากำนันแสวงนักเลงคุมป่าที่อ่างกระพงและมือฆ่าที่มีค่าตัวสูงอีกทั้งมีส่วนสำคัญในการสังหารอภิมหาเจ้าพ่อชลบุรีใต้ก็ยังถูกแดงสิงห์ป่าซุงกำจัดลงหลุมไปอย่างไม่มีชิ้นดี ครับ นี่ก็คือเบื้องหลังของคดีที่เกิดขึ้นในอดีตที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟัง หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และสำหรับเรื่องนี้ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ